โอ้โห น่ารักจังเลย ขอดูหน่อย โอ้โห
อันนี้ส้มโอใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือดอกส้มโอค่ะ ถือไว้นะ ไปดูค่ะ
หนีไปดีกว่า หนีหนี
ใคร
แม่นั่นแหละหนีไปแล้ว
ระวัง ระวัง นะ โอ้โห โอ้โห
อันนี้มันมะนาวเลย
เหมือนมะนาวเลย หอมจังเลย หอมดอกส้มโอนะหอมหอม มีผึ้งด้วยนะ นี่
อุ้ย
มีผึ้งมาผสมเกสรให้ด้วยค่ะ
โอ๊ย
อะไรหรอ
ลาลา
หญ้าดีนะ น้ำแข็งใส่กางเกงขายาวมา
นั่นเรียก เอ้ย
แม่ไม่ได้ใส่ขายาวมา แม่ลืม โอ้โห ดูต้นนี้สิลูก มาดูต้นนี้ โอ้ อือหือ หอมชื่นใจมากๆ
มีต้นช่วยแม่
ผึ้งผึ้ง
น้ำผึ้ง อุ้ยเข้าไปทำไมนะลูก
น้องไปดูดเกสรดอกไม้ น้ำหวานในเกสรดอกไม้ค่ะ ดีจังเลยนะ มีผึ้งด้วยนะ ผึ้งจะช่วยผสมเกสรให้หนูไงลูก น้ำแข็งไปเด็ดลูกนั้นออกลูก
แม่
เห็นไหม
อะไร
ลูกจิ๋วน่ะ <laughs> ต้นนี้ของคุณตาคุณยายค่ะ ลาบยโสค่ะ โอ้โห ต้นสูงกว่าน้ำแข็งแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ต้นนี้หรือเปล่า ไม่ต้นนี้ก็ต้นนู้นนะคะ มะม่วง ต้นนู้น นู้นค่ะ โตแล้วนะ หรืออาจจะเป็นต้นนี้ค่ะ ของคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าติดผลแล้วหนูจะ เก็บไปฝากคุณตาคุณยายนะคะ เออ <laughs> เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ค่ะ ยืนตรงนั้นดูต้นนี้ค่ะ หอมมาก หอมไหมคะ ระวังผึ้งนะคะ หอมดอกส้มโอมาก โอ้โห บานทั้งต้นเลย ดูสิคะ แล้วก็ผึ้งเต็มทั้งต้นเลย
ว่ายไปดีกว่ากลัว
อย่าพึ่งไป เอาน้ำ หอมมาก ระวังล้ม ไปค่ะ เป็นร่องแล้ว เป็นร่องแล้ว กระโดด โอเค เดินไป ไปแล้ว ดูดูดู ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดค่ะลูก จะเก็บแล้วจ้า
เป็น
โอ้เก็บไม่ได้ ถือไว้นะคะ ดูนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่ ยิ้มหวาน เอ้ยหนอน แล้วก็เด็ดอันนี้ออกใบน้องออกนะ แล้วน้องก็จะแตกแขนงออกมาให้เรากิน แล้วเราก็จะได้กินแขนงของกะหล่ำนั่นเองจ้า นี่ อันนี้ โอเค นี่ รอแม่ด้วยลูก เอาผักก่อน เอาไปนึ่งนะ
แม่มือหนู ติดอยู่ในนี้ หนูเอาออกไปไม่ได้เลย